โอเค เดี๋ยวขอปิดหน่อยนะคะ โอเคมา
นี่ก็ FC จากพระอาจารย์โบวี่นะคะ พระอาจารย์กับลูกศิษย์นะคะมาเยี่ยมเอาข้าวสารมาให้ผลไม้มาให้นะคะ แล้วก็มาเลี้ยงผลไม้วงศา
เอาลูกศิษย์หันหลังก็ได้ค่ะอาจารย์
Okay.
อาจารย์หันหน้า อาจารย์หันหน้า ลูกศิษย์หันหลังโอเค
Okay, turn this way. Honey, turn.
ไปเลยไปถ่ายรูป
Everybody.
นี่คือแปลกใจ
Okay, one, two, three.
โอเคแนวนอนค่ะ
One, two, three. Okay. Ooh, nice. The elephant's all happy.
FC แปลให้ด้วยนะ FC
วิดีโอนะคะแบบ Hello.
Hello. Nice to meet you. Hi, elephants.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออโน่นครับ
ถ่ายข้างนอกค่ะ โอเค ถ่ายถ่าย We take this take this one.
มาเดี๋ยวถ่ายรูปดูกันก่อน
โอเค ถ่ายกับอาจารย์
อยู่ตรงกลางไหม
ใช่
นะคะ เถิบ
เถิบมาซ้ายหน่อย
เถิบซ้ายนิดนึงค่ะอาจารย์ เถิบซ้ายนิดนึง โอเคค่ะ สวยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
พี่สุวิดีโอ กำลังเรียกมานี่ มานี่
สอง สาม
มันต้องรีบไง เพราะว่า
สักครู่นะคะ one two three
เนี่ยค่ะก็
โอเค โฟกัส
ทีมงานก็น่ารักทุกคนเลย
เอากล้องนี้นะคะ
อาจารย์คะ ขอรูปอาจารย์ โอเค โอเค โอเค
เห็นไหม
เอามือต่อๆนะครับ มือต่อๆ มือแตะๆ เดี๋ยวดู
โอเคค่ะ สวยค่ะ วันหนึ่ง one two three ช้าง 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 โอเค โอเค วิดีโอ วิดีโอค่ะ อาจารย์ขอวิดีโอคู่ช้างหน่อย
ได้ขนาดนั้นคือว่า
สุดยอด
สอง
ขึ้นได้
สุดยอดกันนะคะ การถ่ายทำเขาสุดยอดมาก อยากได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะนะคะ
โอเค โอเค one more, one, two, three, beautiful. โอเค one, two, three, one.
โอ้ยไหม
สวย
โอ้ยนี่
โอเคค่ะ one
<laughs> อาจารย์บอกพูดไม่เป็น
ให้อาจารย์ถ่ายที่หลัง
อยากได้ดีต้องมีเสน่ห์ มีเสน่ห์แล้วจะมีโอกาส สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเสน่ห์
น้ำมันมหาเสน่ห์นะคะ แล้วมีเสน่ห์
การบอกไหม เอาที่ช่วยเอาตรงกลางมา จับ เอานี่
สุดยอดมากเลยนะคะ แบบไม่เคยขี่ช้างแต่ขึ้นช้างได้แบบสบายสบายมากเลยอ่ะ พี่ผู้หญิงแบบน่ารักมาก เออ ดูสิ เจอ สวยมาก เขาหาแต่ของกิน กุ๊ก เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ น่ารักทั้งคู่นะพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะที่น่ารักทั้งคู่มาก เป็นแบบพี่ผู้ชายก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นนะแต่ก็ขึ้นนะคะแบบ <laughs> ทุกคนที่แบบไม่เคยนั่งน้องแบบนี้ก็จะกลัวๆเก่งๆนะคะ แต่ สุดยอดอ่ะสุดยอดนะคะทั้งคู่เลย เนี่ย ดีแน่ เยี่ยมมาก ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทีมงานของอาจารย์โบวี่ค่ะน่ารักทุกคน
อาจารย์ทีนี้อาจารย์ยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็ไม้เท้าอาจารย์อยู่ไหนคะ ไม้เท้าอาจารย์
เป็นภาพที่สวยมากเลย FC
โอเคค่ะขอทั้งหมดนะคะขอทั้งหมดนะ โอเคสวยค่ะ
นี่
แนวนอนนะคะแนวนอนนะคะสักครู่นะคะ